เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม RyozIfeR caster สายกระสอบทรายนะครับ <laughs> วันนี้เราก็อยู่กันกับเกม Saint Seiya Awakening กันอีกแล้วนะฮะ เออ มาวันที่รอคอยมาอีกแล้วครับ วันเปิดกาชานั่นเอง โอเคครับ มาใครดูอยู่ตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะฮะ มาสำหรับแฟนๆ Saint Seiya ในวันนี้น่าจะรอคอยลอยคอช่องพี่กันมาอย่างนานแสนนาน <laughs> มีคนมาถามว่าพี่จะเปิดกาชาไหมพี่เลิกเซย่าแล้วหรือยังยังนะฮะกาชายังเปิดเหมือนเดิมครับเซย่ายังเล่นอยู่ครับ แต่ว่าเขาเรียกว่าอาจจะมีแต่ลงคลิปกาชาอะไรบ้างอย่างนี้นะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงพี่ไม่พลาดแน่นอนนะครับ เพราะว่าพี่ตุนดวงตุนดาวเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ได้ดูจุใจกันแน่นอน โอเคครับป่ะเดี๋ยววันนี้เราจะไปอยู่กับตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเขาเรียกว่าร้อนๆเลยแหละร้อนเมื่อวานนะคือต้องบอกว่าร้อนเมื่อวานนั่นคือตัวเขาเข้ามาวันอังคารเนาะเราอัดคลิปในวันพุธนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันก็ยังถือว่าร้อนอยู่นะอุ่นๆแล้วกันนะไม่ร้อนมาก นี่เลยเจมินี่คานอนนะฮะสุดยอดเฮ้ยเฮ้ยไม่ท่าเกมมันแค่นี้วะโอ้โหอุตส่าห์ไม่กดมากาแบบเซอร์ไพรส์พร้อมในคลิปมันมายืนทำท่าลูกเสือโอ้โหตายแล้วโอเคโอเคโอเคเอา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 แค่นี้แค่นี้วะโอ้โหนายนายเป็นทั้งลูกเสือนายเป็นทั้งช่างภาพไม่เลือกงานไม่ยากจนจริงๆ <laughs> อันนี้ไปเจอในกลุ่มมานะฮะโอ้โหเจมินี่แคนนอนคุณพระช่างภาพในตำนานโอเคเครดิตภาพตามนี้เลยนะฮะพอดีมีน้องส่งมาเฮ้ยชอบอ่ะแล้วถ้าถือกล้องถือกล้องแล้วแบบแคนนอนคานอนอะไรนี่มันได้มากเลยนะฮะเอาละใครตกงานอยู่ก็อย่าลืมไปหางานเสริมแบบคานอนด้วยนะครับ <laughs> ชิบหายแล้วแซวมันอีกแล้วมันจะได้ไหมวะเนี่ยโอเคฮะป้าเดี๋ยวเราไปดูไปลุยกันดีกว่าครับว่าเราจะได้กันกี่ดาวเนอะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันเยอะแล้วครับเพราะว่าก็ตุนดาวกันมายังยาวนานเลยแหละเอ้ยไม่ cutscene เหรอไม่ cutscene เลยเฮ้ยขอเท่ๆหน่อยดิแกไปยืนทำท่าลูกเสือมาเออมาแล้วเว้ยโอ้ยสุดยอดแม่งกระโดดอยู่บนเสานี่มันถ้าเป็นเวทีมวยปล้ำนี่แม่งใช่แน่นอนหรือลาเลเมทิสนี่โอ้โหสุดยอดท่าเท้าท้องคลื่นไม่ใช่นี่ชกหน้าหนึ่งทีแน่นอน
この世の邪悪を片付けてから
หมัดเดียวก็เสียวได้เอ้ยมาโหคานอนมาสั้นจริงอะไม่โอ้โหเขาเน้นแบบมินิมอลนะครับไม่อลังการโอเคครับก็อย่างที่เห็นนะฮะว่าดาวเราเนี่ยสตาร์ทกันที่ประมาณ
神の裁きに
หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด นะฮะจริงๆแล้วก็ไม่อยากจะใช้เกินสามร้อยนะเดี๋ยวขอดูก่อนมันจะได้เท่าไหร่นะเดี๋ยวไปกันเลยนะฮะก็เดี๋ยวเรายิงทิ้งยิงขว้างเลยว่าตามสูตรพี่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใช้อะไรแบบเยอะแยะแล้วฮะตามกลุ่มดาวยิงตามอารมณ์ฮะเน้นตามใจไปยินดีด้วยเฮ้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 ยสิบดาวว่ะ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 แต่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 ไอ้โหได้กับเฮียแล้วโอ้ยไอ้บ้าเอ้ยโอเลีย จะเอา โอ้โหจะเอาช่างภาพแม่งได้นักกล้าม โอ้โหแม่งล้างไม่ดีอีกแล้ว โอเคต่อไปฮะ โอ้โหก็ซาวมาเต็มที่เลย โอเลโอใช่ไหม โอ้ยโอ้เขาได้ไปแล้วอ่ะเจมินี่คาดอนโอ้แม่งได้ตัดหน้าเลย โอ้เจ็บปวดล้างไม่ดีอีกแล้วเดี๋ยวเรายิงหนึ่งดาวทิ้งก่อน โอเคเวลาใครได้คานอนตัดหน้าเราจะยิงหนึ่งดาวทิ้งเพื่อเรียกว่าการ ทิ้งดวง อะไรไปนะฮะ นี่แบงเงคีเฮ้ยนี่เขาได้แล้วเหรอเอาเอาวาดองอะไรเนี่ย
お前、しぶとさだけは人一倍だな。
เฮ้ยจริงเหรอ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เอาวาดองเขาได้เขาได้อยู่แล้ว อ้าปา โอ้โหจะบ้าตายคือแบบนึกว่าสิบดาวแบบวันนี้สิบดาวปิดคลิปเลยนี่คือแบบโอ้โหรอรอเลยนะรอแบบรอเลยรอเลยมาแบบโอ้ย แต่จริงๆต้องบอกว่าคานอนนี่ก็เป็นตัวที่แบบเอาจริงๆอยากได้นะแต่เนื่องจากทำพิธีสังเวยมันไปแล้วฮะ ได้ไหม โอ้เกลือเกลือแม่โอ้ดูทรงเกลือว่ะ อ่าไปแล้วยี่สิบดาวไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปย้ายต่อนะฮะเราเป็น กาชาพเนจรย้ายแม่งทุกดาว อืด พอหลังจากสามสิบสี่สิบดาวแล้วเนี่ยจะจะไม่เริ่มชิลแล้วนะฮะจะเริ่มแบบเข้าสู่โหมดจริงจัง gaming แล้ว โอ้เอลเลียแม่งมาดักคอดักโชคดักล่ามจริงเนี่ย เดี๋ยวนะ วันนี้แล้วกัน อ่ะเดี๋ยวเรารอเขาแบบ รอให้แบบมันแถบแถบบาร์มันไปก่อนนะฮะ เอาละ ไปเลย ชื่อขึ้นมาเอาชื่อเกมค้างเกมค้างเดี๋ยว โอ้ ไม่ใช่ชื่อเราอะ เออแก สี่สิบแล้วนะโอ้เขาได้จิมินี่คานอนดักหน้าอีกแล้วอะ เนี่ยเกมแม่งค้างคนอื่นก็ได้ไง ออกเลย เนี่ยใบหม่อนได้อีกแล้วอะวันนี้ไม่ได้แน่เลยอะลางมันแบบ เออโยนกันเหลียงก่อนได้ โอ้สาวโพไซดอนมายืนรอๆอ๋อรับดาวไหนนะ เอามีมีดาวให้รับด้วยเอารับดาวไปตอนไหนวะ โอ้คุณพระ อ๋อยิงยิงยิงปะ คนเปิดเยอะเหมือนกันนะฮะต้องบอกเลยว่ามันเป็นตัวที่แบบ โอ้โห ยังไง ยังไงนิ่งสนิทเลยนิ่งเลย แม่งเอ้ย มึงจะเกลือกันตั้งแต่เช้ากันเลยล่ะ โอ้เสียดายอ่ะ โอ้นี่คือเจมินี่ซากาเหรอตกใจนึกได้เจมินี่คานอน อืม ง่ายดีอะ คือเราแบบเราพยายามอยากจะอยากจะทิ้งช่วงดึงเชงให้มันได้นะเนี่ย กดรัวๆก็ใช่ว่าจะได้นะครับบางทีมันอยู่ที่จังหวะจากโคน ดวงมาจังหวะวินาทีนั้นพอดีอะไรเงี้ย แต่ว่านี่ดูความซวย ผมแม่งเลยชักจะหัวร้อน กดแม่งเลยแล้วกัน อ่ะป่ะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราชื่อเดี๋ยวเราชื่อเขาผัดถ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 ัดไปนิดนึง โอเค โอ้ชื่อไม่ขึ้นนะ อ้าว แย่แล้ว ไออูเลียแม่ง แม่งมาดักคอไอ้ดักกามโอ้โหไอฟิตเนส ไออาหารคีนเนี่ยโอ้โหดังเคนได้อีกแล้วอะไรเนี่ยได้อีกแล้วเออ ยิงทิ้งเลยยิงเทียดาวทิ้งไปก่อน แป๊บนึงนะฮะ ล้างโชคล้างลางล้างความซวยอะไรทิ้งไปก่อน ไม่รู้เป็นความเชื่อยิงยิงไปอีกสักดาวเลย ไปเลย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 ยิงวิ่งไวๆเลยเออโอเคโอเคโอเค อ่ะสองดาวไป
お嬢様、ユニコーンのジャブ、ただいま戻りました。
ชื่อขึ้นหัวโลกชื่อขึ้นมาแล้วมาแล้วไม่ใช่ <laughs> สวยแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มันชื่อซ้ำเหรอหรือว่าเขาได้สองใบ เฮ้ยสองใบไม่ได้แก นี่คืออะไรวะเนี่ย อ๋อไอไอแจ้งนี่เหรอเอาส่งไปที่ก่อนเดี๋ยวเขาไปกดรับเดี๋ยวเขาไปส่งที่อื่น อ๋อเขาไดโบได้ ผมไม่น่าเลยเราลีลาเกินอ่ะเอาอีกแล้ว ดูทรงนะฮะวันนี้เราคงจะเจ็บหนัก คือกูกดกันรัวๆเลยเหรอ อย่านะเว้ยบอกเลยว่าดาวกูพอนะบอกเลยอย่าให้กูกดนะ เออ ไงเลวิเฟอร์แล้วเนี่ยไม่หวังแล้วนั่นไงมิโล รู้เลยอ่ะคือถ้าแบบคือถ้าคือถ้ามันเป็นแบบ S คือถ้าชื่อขึ้นตามคนได้คานอนนะฮะคือมันไม่มีไม่มีทางโอกาสที่จะแบบ ตัวเลทออกมาต่อต่อแน่นอนครับ ยิงแม่งเลยกันไม่รอแล้วบอกเลยกดเลยกดกดกดให้มันจบจบให้มันชีวิตมันดับศูนย์ให้ชีวิตมันหมดสิ้นให้ชีวิตมันออกทะเลเกลือ attention please attention please กันเลยทีเดียวให้มันหมดหมดกันไป อ่ามามาเลยเจมินี่ซากาเอาอะไรอีกมากดเลยไม่รอละ กดเลยกดแม่งเข้าไปอ่าอยากได้ใช่ไหม อ่าค้างเข้าไปกดกดอย่างเดียวกดบอกเลยกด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  มาดิมาอีกไหม เออ โอ้ลูกพ่อไอ้ร้อยไปออกนู่นเหรอ อ่าอ่า อ่าป้าอยากได้ใช่ไหมแบบนี้เงี้ย กดดีๆไม่ได้ต้องให้โมโหกดแม่งเลย อืม กดแม่งเลยกดแบบไม่สนโลกเลยอ่ะกดเข้าไป ไม่ลีลาละ ป่ะ มามาออกมาเลยออกมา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 อะไรกันนะมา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 จริงๆประชดอยู่นะฮะ เฮ้ยบ้าแล้ว ไม่ออกไม่ได้นะเว้ย โอ้ ไม่เอานะ โอ้น้องแคนนอนน้องเจ้าภาพในตำนาน ไม่เลือกงานไม่ยากจนนะเฮ้ยอยู่ทีมพี่ชีวิตมีความสุข โอ้ โอ้ตาย ฉันทำอะไรผิดอ่ะทำไมแกไม่มาหาฉันนะฉันทำอะไรผิด ลุงนี้รีบจบไปดีกว่าโดนตัดหน้าไปสองทีนั่นคือลามันไม่ดีนะฮะ บางทีเรามัวแต่เลื่อนไปเลื่อนมาก็ยิงยิงแม่งแล้วจบจบนะฮะ เนี่ย โอ้แล้วเหล็กมันไม่ออกแล้วว่ะ แย่แล้ว ไม่ใช่เหล็กไม่ออกนะคือแบบดวงมันไม่ได้ ยังไงอะ ยังไงอะไม่มาเลยเหรอ เฮ้ย แม่งเอ้ยไม่มาจริงด้วย เชี่ย ฟัก โอ้น้ำตาจะไหลอะ เฮ้ยแก อยากได้เว้ย โอ้ชื่อไม่ขึ้น นี่เจ็บคอแล้วเนี่ย นี่เจ็บคอจริงจังอะนะ ขอร้องอย่าขึ้นคนอื่นตัดหน้าเลยได้โปรดเถอะ ได้โปรดเถอะคือจะได้อะไรก็ได้กันไปนะจะโตโตหลุดทงหลุดทีมอไซค์ลงไซเลน นู่นนี่นั่นนะฮะ คือแบบ เนี่ยดูดิเหลือเก้าร้อยแล้วว่ะอ้าชื่อไม่ขึ้นเลย เฮ้ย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 ตื้อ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 เอ๊ะเรียบร้อย โอ้นี่ไงตัวเข้าทีมจริงด้วยไซย่ากูจะบ้าตายแม่งมาตัวที่สิบ เออ มึงมาทำไม เออ ไม่อยากได้ โอ้โหแม่งมาแจกเม็ดเกลืออีก มึงก็ถ่วงเวลากูเข้าไปเนี่ยแล้วคนอื่นเขาได้คานอนไหมคนอื่นเขาได้คานอนไหมเวลามึงบินเนี่ย นี่คนอื่นเขาได้คานอนไหมยัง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  ยังอยู่ที่เราอยู่ที่เราอยู่ที่เราโดนี่อยู่ที่เราโดนี่อยู่ที่เรามาเลยฝันที่เป็นจริง รถเข็นมาต่อยเอาเกียร์ค้างอีกเฮ้ยแล้วมันเป็นใจกว่านี้เร็ว เฮ้ยมาสิวะ เชี่ยเร็วเออ เฮ้ยเดี๋ยวนะกดเลยไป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 เลย เฮ้ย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 โอ้โห โอ้โหจริงๆเก่าไว้ไม่เกินแปดร้อยนะฮะบอกเลย เจ็บหนักจัดตบ เดี๋ยวรอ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 เราชอบรอขึ้นแบบชื่อขึ้นหลังๆแล้วค่อยกดอะไรเงี้ยขึ้นแบบจะขึ้นจะขึ้นจะขึ้นตึ๊ด ไม่ได้จริงเหรอ แม่งเอ้ย เชี่ยซากะ ไอ้บ้าคนอื่นเขาได้แล้วยินดีด้วยเนี่ยโอ้ยมาทำป้าเอง แม่งได้กันอีกตัวนึงแล้ว ระหว่างที่มึงยืนเก๊กคนอื่นเขาออกไปแล้ว คราวที่แล้วมึงก็มาคราวนี้มึงก็มาอีก ใครแม่งยัดไอ้ตัวนี้ลงทีมวะไม่เข้าใจ คือระหว่างมึง cutscene เนี่ยกูรอดวงอยู่มึงเข้าใจไหมเนี่ย นี่ไงดักไอ้ร้อยโอ้ย โอเคถ้าไม่ให้ขนาดนี้นะครับบอกเลยเราจบจบกันที่แปดร้อยนะครับไม่ได้คือไม่ได้ครับวันนี้ไม่ง้อบอกเลยไม่ง้อดาวมีเยอะเก็บไว้ให้ธนาทอส เออไม่มาคือไม่มาบอกเลยไม่มีก็ได้อ่าประชดประชดประชด เอาเขาได้อีกแล้วเหี้ยแม่งกดผิด มัวแต่ด่าไงมัวแต่ด่ามัวแต่บ่นมัวแต่น้อยใจ มัวแต่ใส่ไฟมัวแต่ใส่เกลือ เฮ้ยหมดใจอ่ะ อ้า ใจแตกอ่ะโอ้ฉันเสียใจ ที่ฉันต้องทำผิดไปทุกที ชีวิตแม่งเกลืออะไรอย่างนี้ โอ้ ไม่รู้ว่าเธอจะเข้าใจกันบ้างไหมไปเลย ไม่ได้แล้วล่ะพี่ว่าไม่ได้แล้วล่ะแม่งค้างขนาดนี้ โอ้ ปวดหัวเลย แน่ไม่ใช่ชื่อเราอีกสิ หมดแรงเนี่ยหมดแรงตะโกนแล้วอะข้าวปลาไม่ได้กินเลย เออไม่ได้ไม่ได้วะปลอบใจแล้ว งอนแล้วหงุดหงิด สำเพ็งมะเร็งกะละมังแล้ว เออ โอ้ไม่ใช่ชื่อเราอะคนอื่นขึ้นอีกแล้ว มีโชคดีสุดอะไรตอนนี้ไปโชคดีคนอื่น เฮ้ยเปิดพาก่อนได้ไหมอะขอก่อนนะจะหมดแล้วอะเราเหลือโควต้าไม่กี่ใบเองนะ ปู่เหรอวะไม่ ถึงเราจะเจ็บช้ำแค่ไหนแต่เราจะไม่แวะกลับไปหาปู่อีกแล้ว หรือเราควรแวะไปหาปู่ดีวะ เดี๋ยวนะหลวงปู่เรายังอยู่ไหมวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะผมไม่ได้ละ เมื่อเรา เมื่อเราหมดสิ้นหนทางนะฮะเราต้องพึ่งอะไรที่มันศักดิ์สิทธิ์ครับมาเลยครับวันนี้เราขอเชิญอัญเชิญครับ โอ้เสียงระฆังต้องมาแล้วจังหวะนี้ โอ้โหป่ะปู่ครับ นี่เราเรียวซิเฟอร์เรายังขึ้นอีกเหรอวะเราได้อะไรอ่ะ โอ้อีวิซากาโหมึงมาขึ้นตอนนี้เลยนะปู่ ผมเรียกปู่ขนาดนี้แล้วเปิดสำนักเถอะวะความศักดิ์สิทธิ์ของชิออนต้องมา สำนักแซงทัวรี่ ไอ้เฮียแม่งไม่ขึ้นเลยแม่งดับเลย โอเคปู่เผาเผาสารเนี่ยเผาสารเนี่ยเดี๋ยวให้หมอปลามาจามสารทิ้งไปละ โอ้โหกูบิ้วอย่างดีเลยไปแล้วปู่เอออยู่ไหนก็ไปอะ เฮ้ยเวอร์โก้ดีกว่าเวอร์โก้โอเคเราในเมื่อเราเรามีเราที่พึ่งทางใจวัยเก่า คนเก่า ว้าก็โอ้โหไม่ได้เลยชื่อไม่ขึ้นด้วยไอ้บ้า ไม่มีเรื่องเราเลย แม่งเกลือล้วนๆเลยอะเป็นไรวะอันนี้ ฮาปี้เหรอ ฮิปนอตแล้วกันฮิปนอตเทพหลับฮะเทพหลับ เทพหลับไม่ให้ พี่เนี่ยจะหลับแล้วนะครับ ไม่ใช่ชื่อเราอีกแล้วอ่ะ เรายิงเร็วไปก็ไม่ได้เนอะยิงเร็วไปก็ดูไม่ใช่ไม่ไม่แบบไม่ใช่ไม่ใช่ทางเราอ่ะมันดูแบบรัวไปอะไรอย่างเงี้ย เออช่างแม่งเถอะ งอนละงอนจริงๆนะเฮ้ยเจมินี่เจมินี่เจมินี่ ไปเลยปุ๊บ ได้ไหมอ่ะได้ไหมไม่ใช่ชื่อเรา เอาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะเราจะ เราวันนี้คือเราจะไม่เปิดเล่นเปิดหัวจนเพลินนะเพราะเรามีธนาทอสรออยู่นะครับ เราจะต้องเก็บดาวจนแบบกดตู้แมวได้ไปก่อนรอบหน้านะคือรอบคืออาจจะอยู่ในช่วงช่วงแบบเขาเรียกว่าใช้ให้มันพอเพียงในยุคเศรษฐกิจ New Normal โควิดอะไรอย่างงี้นะฮะจริงๆก็ว่าไปเรื่อยแหละยังเก็บไว้ก่อนนะเสียดายดาวครับ อาจจะเปิดกันถึงถึงสักเต็มที่คือแปดร้อยนะ คือไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะฮะไม่ได้ก็ถือว่าเกลือไปคือแบบก็เศร้าแหละแต่แบบโอเคยอมรับชะตากรรมคนอื่นมันก็เปิดตัดหน้าแบบคือเขาได้ไปแล้วคือคือต้องสังเกตหลายๆคลิปนะว่าใครแบบช่วงแบบอะไรมันเปิดตัดหน้าพี่ไปส่วนใหญ่พี่ไม่ค่อยได้หรอก มันเป็นเหมือนดวงวันนั้นน่ะจริงๆ อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึง โอเคป่ะกด ได้ไหม เนี่ยไม่ขึ้นอีกแล้วครับโอ้แปดแปดแปด อ๋อ เออ เออเรียบร้อย แป๊บนึงนะออกเข้าใหม่กันตามสูตรตามสูตร อ่ะแล้วอื่นก็ได้นั่นไงกูว่าแล้วกูไม่น่าออกเลย <laughs> คุณได้กันสองสามคนเลยอะ โอ้ดูไม่ได้จริงๆนะวันนี้ จังหวะซิทคอมจัดๆคือออกไปเขาได้กันสามคนเลยเนี่ย เนี่ยตะกี้คือคนล่าสุดคือลาเวียนอะไรเนี่ยสักอย่างแล้วเขาก็ได้แบบเนี่ย ชูเดียนจอนตี้เวนสิบสามนะฮะคือแบบออกรัวๆเลยสามคน อืม ช็อกเลย ไม่จริงๆคืออยากได้นะพูดตรงคือเปิดขำๆนี่คือไม่ขำนะคือการเปิดทุกครั้งนี้ไม่เคย ถึงปากจะบอกว่าขำในใจนี่คืออยากได้นะฮะ แต่คือสถานการณ์แม่งชักไม่ขำเลยไง คือแบบ อ่าโอเคโอเคเอาก็เอาไม่เอาไม่เอาอะไรเงี้ย นี่แล้วเราพยายามยิงรัวๆเลยนะฮะยิงแบบเนี่ยสังเกตไหมคือปกติที่ผ่านมานี่คือยิงรัวๆแบบ กระจุยกระจายกระจุยกระจายไม่ออกด้วยนะ คือแบบอืม เอาละฮะอีกประมาณ ห้าสิบทีไม่ใช่ห้าสิบทีต้องบอกอีกประมาณห้าครั้งครับ ถ้าไม่ได้เราจะไปกันอย่างเหงาหงอยเศร้าส้อยนะฮะ ไม่ได้จริงเหรอ ผมแม่งเกลือจริงๆอ่ะสุดยอด คุณพระ คุณพระ อ่า อึ้งเลยอ่ะ ไม่จริงๆวันนี้ไม่ได้กะไม่ได้ทำใจมาเกลือนะฮะเพราะเห็นมันเป็นแค่แบบตัวหลักตัวเอสอะไรเงี้ยมันไม่น่าจะแบบเราจะไม่ได้อะไรเงี้ย โอ้โหแม่งน้องชุนสุดสวยมากแล้ว โอ้แม่งมาทุกตัวที่ไม่ใช่ตัวทีมนะฮะ อ้าวโอเคอีกประมาณสามทีฮะที่จะแบบไม่ดึงเชิงละ ที่จะเปิดไปรัวๆเลยฮะ คือแบบ รู้สึกว่าเรารอมันรอรอก็ดูองค์คนมันก็ตัดหน้าเนี่ยแล้วพอไม่รอก็แบบไม่รอก็ไม่ได้อะไรเงี้ยคือแบบ อืม ไม่ได้เฮ้ยสองครั้งเองได้โปรด ได้โปรด ได้โปรด มาไหมไอ้ที่ชื่อไม่ขึ้นแม่งไม่ได้แล้ว เอาละฮะน่าจะอีกประมาณ น่าไม่ผิดโผนะเฮ้ยเจ้าสมุทรวะเจ้าสมุทร ที่พึ่งทางใจนะฮะท่านโพไซดอนครับ เนี่ยแล้วมันค้างเงี้ยโอ้ย ท่านโพท่านโพผมขอละ เฮ้ยสองดาวนะเว้ยอย่าให้ขายขี้หน้าเลยได้โปรด ชื่อมาชื่อไม่มาเฮ้ยยินดีไม่ใช่ โอ้แม่งเจ็บปวดคราวที่แล้วแม่งเหมือนโกงดวงไปไงรอบนี้แม่งไส้แตกเลย โอเคฮะน่าจะทีสุดท้ายครับเดี๋ยวเราจะไปจบกันที่อ่าเราไม่สิ้นศรัทธากันเราขอเรียกปู่มาหน่อยอีกรอบหนึ่งนะฮะ ปู่ ปู่ต้องมาแล้ว เรียกได้ตอบได้ เอ้ย มาปู่ ปู่ครับ ปู่ต้องมาแล้วครับ อืม ชื่อไม่ขึ้นนะเชี่ย นี่ไม่ใช่เราด้วย โอเคเหลือเศษแปดแล้วกันเนอะอย่างที่บอกว่าแบบ เราจะกดกันที่ประมาณ แปดร้อยดาวนะเดี๋ยวเราขอกดแบบหนึ่งดาวแล้วกันเดี๋ยวขอดูบางคนก็บอกให้กดหนึ่งดาวบางทีมันจะได้นะครับพี่อะไรเงี้ยพี่กดทีละดาวดีกว่านะฮะอ่า คือกูกดไปแปดร้อยดาวแล้วไม่ใช่กูกดไปสามร้อยดาวแล้วล่ะนะฮะคือถ้ามันจะได้คุณได้ดาวนึงก็ให้มาเหอะนะฮะ โอ้แต่ละตัวแม่งไม่มีความหวังเลย
お嬢様。
ユニコーンのジャブ、
โอ้โหแม่ง
ただいま戻りました。
มุ่งหน้าสู่ทะเลเกลือ Attention please Attention please ขณะนี้คุณกำลังจมดิ่งขาม้วย เรือไหม้ ไหเป็นรู ลงไปในทะเลเกลือแล้วนะจ๊ะ
セイントに食われてやろうか。
เออ จริงๆจะบอกว่ามันศักดิ์สิทธิ์นะครับ พี่พี่ต้องบอกว่า พี่เนี่ยสังเวยคานอนไปกับเกมแร็กนาร็อกไปแล้วนะฮะ คือพี่ไปจับสัตว์เลี้ยงตัวที่จับยากมากมาอะไรเงี้ย แล้วพี่บอกว่าตัวหน้าพี่จะไม่เอาคานอน ยอมสังเวยคานอนเพื่อให้ได้ตัวนี้อะไรเงี้ย แม่งสังเวยข้ามเกมแม่งเสือกเป็นจริงไงปัญหา
迂闊に飛び込むの
ไม่น่าพูดแบบพูดจาอย่างนั้นเลยนะฮะ
することだ。
เออ เรียบร้อยนะฮะ วันนี้เวรกรรมมีจริง คือต้องบอกเลยว่าสังเวยจริงไม่มาจริงฮะ นี่คือเราหมดไปสามร้อยคือไม่ใช่น้อยๆนะฮะ คือสามร้อยนี่คือครึ่งครึ่งดาวครึ่งดวงในการเปิดเลยนะ ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าเป็นตัว S ที่จริงๆเขาบอกมันต้องมีแหละ แต่ปัญหาคือช่วงนี้ก็เปิดในยุคแบบอย่างที่บอกฮะ ยุคประหยัดครับ
だけは
คือถ้าเราไม่ประหยัดในกระเป๋าตังค์เราจะฉีกนะฮะ คือบ่งบอกเลยว่า เล่นอย่างพอดีนะฮะ ไม่งั้นจะแทะฝาบ้านนะครับ บางทีอาจจะแย่งอาหารปลวกแดกก็ได้นะครับ
ブラック
ปลวกอาจจะบอกว่า อืม ใจเย็นนะ เราก็ค่อยจะมีอะไรกินแล้วนะฮะ
参上。
อ่ะ ดาวสุดท้ายนะครับ โอเค ได้ไม่ได้ช่างมัน ถอดใจแล้วถอดใจ เรียบร้อยแม่งลงคอรัวๆ เอาแล้ววันนี้ต้องยอมรับชะตากรรมที่เกิดขึ้นนะครับ ก็สามร้อยดาวเนอะใช่ไหม เราน่าจะใช้ไปสามร้อยดาวแหละเดี๋ยวขอดูหน่อย จริงๆต้องบอกว่าเปิด เปิดตู้แมวคุ้มมากนะสัปดาห์นี้ฮะ แต่ก็ดวงน่าจะหมดไปกับตู้แมวแล้ว อ่าใช้ไปสามดาวเนอะใช้ไปสิบดาว ใช้ไปสามสิบดาว ใช้ไปห้าสิบดาว ใช้ไปร้อยดาว ใช้ไปสามร้อยดาว โห ใช้ไปสามร้อยหกสองด้วยอ่ะ ชิบหายแล้ว โหไม่ธรรมดาเนี่ย นู้เปิดไปสักสามร้อย โอ้ไม่ได้จริงๆฮะ เดี๋ยวนะเปิดครบห้าร้อยดีไหมวะ อย่าเลยครับ ดูทรงไม่คุ้มเพื่อเอาเศษเจมินี่คานอน อ่าไม่เป็นไรฮะ น่าจะพักกันเท่านี้ดีกว่า เดี๋ยวขอเก็บดาวไว้นะครับ ก็สำหรับภารกิจวันนี้นะ <laughs> ไส้แตก สุดยอดนะฮะ โอเค เราจะยอมผลผลผลกรรมวันนี้คือจริงๆพี่ยอมรับมาก่อนแล้วแหละ มัน คือมันสังเวยมาแล้วอะคือบางทีคนเราเรื่องโชคเรื่องลางเรื่องตบะเรื่องพลังความมืดเรื่องไสยศาสตร์นี่มันบอกกันไม่ได้นะฮะ แล้วเมื่อแล้วในเมื่อเราเอ่ยปากแล้วเราฝืนดวงไม่ได้นะครับ ก็ไส้แตกจริงนะครับ โอ้โหแม่งถอดใจเลยเดี๋ยวขอดูชุดขอดูท่าลูกเสือหน่อย ลูกเสือแล้วเราจับมือขวาเรายืดมือมาส่งมือให้กัน เย่เออไป โอเคครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันมากๆเลยนะครับยังไงอย่าลืมกดแชร์เพื่อนๆดูนะครับ ก็หวังว่าชาวๆ Saint Seiya เนี่ยจะยังอยู่กันอย่าง เหนียวแน่นเหนียวหนึบ ดังเหมือนกาวนะฮะกาวลาเท็กซ์กาวหลอดกาวกระป๋องอะไรนั่นเองนะซื้อสักทีไม่ใช่ล้อเล่น เอาละครับวันนี้ กับผม RyozIfeR caster สายกระสอบทรายต้องลาไปก่อนแล้วฮะวันนี้เกลือสมใจตะไบใส่เล็บจริงๆฮะแล้วก็ยังไงใครที่มาใหม่หรือว่าเป็นแฟนจากเกมอื่นก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะลงคลิปกาชาทุกเกมแหละนะฮะ อ้าววันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วครับ ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบายครับ ไม่น่าเลยบ๊ายบายจ้า